ก่อนไอ้สัส
ไอ้เหี้ยทำไมมันโหดจังวะอะไรเนี่ยถ่ายบอกระจอกว่ะครบ กระจอกว่ะขอหนักนะไอ้สัสหนักก็เขียนผิดไอ้เหี้ย
พี่ตังให้ตังไหนบอกบอกมา
ขอหนักนะไอ้สัส
พี่ตัง
ขอหนักนะไอ้สัสอย่าพิมพ์ไม่หยุดว่า
เหี้ยบอกดิ
โอ้ยไม่เอาเงียบเงียบเงียบมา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 
I only call you when it's half past five. The only time that I be by your side. I only love it when you
กูไม่เคยกลัวใครเย็นลูก
พอไอสัตว์ดูดูดูไอตัง
คือกูอยากเจอหัวหน้าแคนมึงอะไอ้ลุงปากดีครับผมไม่เกี่ยวนะครับ ไอ้เหี้ย
ต้องลงทุนจ้างมา
น้อยกูโดนด่าเพื่อน ไอ้เหี้ยน่ากูอยากเจอหัวหน้าแคนก่อนหนึ่งหนึ่งไหม
เราเป็นคนด่าหัวหน้าแค่เดือดร้อน
กูว่าจะด่า
<laughs> มันกูกูจะด่า
อยากดัง เยโลอยากดัง
คุกไปไหนหายไปเลยเหรอ
สุดแล้วสุดเจฟเนี่ยสุด
คอมดับ
คอมดับ เปิดมาหนึ่งวันด้วย
เปิดเหี้ย
ก็เถื่อนอ่ะ เปิดปืนใหม่ด้วยแบบ
อ้าว
ไอ้ดีเขาเราเล่นใช่ไหม
อ๋อปืนใหม่
บักบักบักปาบัก
บ้าน
ตายแล้ว
บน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  บีวีในบีตัวท้ายอะในบี
ไม่ต้องไปไม่ต้องไป
Bomb has been planted.
ขอโทษนะครับอีก็ลอกเลยสัตว์
ต้องไม่ต้องฟังไม่ไม่ต้องคุยแบบแม่งเหี้ยพวกพวก
โอ้โหหล่อ
ไอ้ตามทนไม่ไหวว่ะ กูบอกไม่ต้องพิมพ์ไอ้เหี้ย
All right, let's move out.
ใส่จริงนะ
Fire in the hole!
กูอีกแล้วเหรอ
บนหนึ่งบนหนึ่ง
แหวนเน็ตหลุดอีกแล้วไอ้สัส
Fire in the hole!
ฟิวล้อฟิวล้อไอ้สัตว์ บอกรอยยึดแม่
Headshot.
ยิงไม่โดนไอ้เหี้ยหน้าเด้ง
มันเจ็บเจ็บนะ
Double kill. Headshot.
บนบนบน
โอ้ขอโทษครับ
ยากเหรอ
มันไม่ปิดมุมมองเพื่อนมันดูได้เสียเปรียบนะถ้าวิ่งลงไปอ่ะ
เออแม่งให้เพื่อนมองให้ปล่อยแม่ง เฮ้ยฟิลไม่ต้องไปด่าแม่งหรอกเฮีย
Bomb has been planted.
คุยแม่งคุยขี้เฮีย
ควายปัญญาอ่อนเฮีย
ต้องมาแล้วข้างหน้า
พี่มา
มาดีควาย
เงียบเงียบลองเงียบลองเงียบลองเงียบดีกว่าเนาะ
เออ ต้องไปด่าแม่งหรอกเฮียแม่ง
หมามันออกมันต้องออกตามหมาหรอกจบจบไป
เหมือนมันยิงไม่นิ่งเลยอ่ะปืนปืนไม่มีจุกเนี่ย
อ้าวเย็ดแม่
แกนบอกแกนมาสอง
แล้วคุยอะไรด่าหัวแกเหรอแล้วคุยอะไร
คุยเลยล่ะ เออแล้วคุยล่ะ
ไอ้สัตว์
บนเขาได้บนเขาได้บนเขาได้เข้าได้
ด่ากูเฉยเลยเย็ดแม่
ปาบักแล้วปาบักแล้ว
บนเขาได้บนเขาได้
ด่ากูเฉยเลยไอ้สัตว์
เฮ้ยบักโดนระเบิดบักโดนระเบิด ขึ้นบักเลยขึ้นบัก
บัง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 
บักสองบักสอง
บังตาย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 บังด้วยเหรอวะ
ตัวอีกตัวอีกตัว โอ้ยเยอะปาระเบิดมา
เฮ้ยใครเดินผ่านวะเหรอ
กัดด้วยกัดเหรอ
ในบีในบี
เข้าบีเข้าบี เข้าบี
Bomb has been planted.
เฮ้ยสามแยกสามแยก สวย
เมื่อกี้อะเลอาอาซึนอะเนี่ยเดินผ่านกันจบเลย
เหี้ย ไม่รู้กูไม่ตายก็พอ
Okay, let's go.
พี่เล่นพี่เล่นพี่เล่นตัวนี้ เดินผ่านกันแต่เองตายพี่ไม่ตาย ใส่วิ่งมา
แม่งอยากดังในทางที่ผิดพวกเหี้ยควายโง่
บนบนบนลอง
ถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็ผู้ใหญ่แล้ว
เฮ้ยท่านเจ็บท่านเจ็บ
Headshot.
ช่วยช่วย
บนบน
บักบักบัก
บนโดดบนโดด บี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 เข้าไปในบีในบี
บายบายบาย บาย
Bomb has been planted.
รับรับ
Double kill.
ตายได้เท่านี้ไอ้เหี้ย
โดดโดดแท่นโดดแท่น
เหล่าแม่งวะพี่
บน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 
เปิดพกวะเนี่ยเออยิงพกแม่งเลยสัตว์ อืมยัดแม่ไม่ได้ยิงเลยสัตว์
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เอาเรื่องล่ะ
โดดโดดลาก
โอ้โหเจ็บเจ็บแล้ว
นี่อ่ะนี่อ่ะนี่อ่ะ <laughs> ยัง
โอ้ ย
ดูด้วย
ได้คนหนึ่งไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยไปตายเขาสามตัว
แม่งแม่ง skill ว่า กากจังห้าลุมหกไอ้ควาย
Okay, let's go.
ไอ้เขาเขาโหลดหนังโป๊อยู่ป่ะ
<laughs> ไม่เอาอ่ะไม่เอาน่ะหนึ่งแปดไอ้เหี้ยไม่ไหว
โป๊ เลยแบบนี้อ่ะ เออแล้วก็
ไอ้เหี้ยเคมอไอ้สัตว์ก็ลอกเลยยัดแม่
เฮ้ยสอง
นะ
เข้าดิเข้าดิ
มันกวนตีนไงไอ้สัตว์
ไม่เอาเรื่องมันแบบ
เย้ยไอ้ไกลไกลไกล
แตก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 
โอ้โหยันแม่โดนหลอยไปเลย
Join your channel.
เดี๋ยวพี่ตัง
ฮะ โอ้ยเล่นไม่เอา
สัตว์เอ้ย
ไอ้เย้
ล็อกเอียง
<laughs> โดนพกยิง ใจเย็นใจเย็น
ใหญ่เคมอก็มาไอ้สัส
เหี้ยเมาล็อกไอสัตว์เมื่อกี้เนี่ย
เมื่อกี้มา
ก็มา
โอ้จบเลย
ไอ้ฟิล์มมึงอย่าตะโกนดิแม่ไมค์มึงกะโหลกมากเลยสัตว์พวกกูแบบจะปิด
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ไมค์เสียงหนีแล้วเนี่ย
ตังเมื่อคืนชนะป่ะ
ชนะครับเมื่อคืนชนะ
ชนะครับชนะ
ชนะอะไรเนี่ย
ชนะแคนอะไรไม่รู้
เป็นตัว
ยาวตัวหนึ่งสามแยกสามแยก
ใจเย็นๆค่อยๆบุกนั่งเคมองไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
โอ้โห โคตรมึนเลยสัส
บนบนเคลียร์ซีไฟแล้ว
โอ้ระเบิดสูตรไม่ได้มาอีก
ก็
หน้าเด้งอีกไอ้สัตว์
เอาว่ะโหดว่ะ
โอ้
หายหมดเลยว่ะ
ไอ้สามแยก โอ้โหเหี้ย
ข้างบนข้างบน
โอ้โหเหี้ย
สามแยกสามแยกเยอะ
นี่โชว์ skill
อยู่คุยอะไรทาง
ลองเกิดแท่น
โดดมาดิมันอยู่บั๊ก
แท่นแท่นโดดโดดโดด
โดนแล้ว
Headshot.
มาดิมาดิบอกไม่ไหวแบบ
มาแล้ว
โอ้ขอโทษครับไอ้เหี้ย
โอ้เหี้ย
ขอโทษครับ
อ่อนว่ะไม่ไม่เฟี้ยวเลยอ่ะยิงหัวดิยิงหัวดิ
<laughs> เอ็แม่โอ้มันลุ่มอ่ะ
กระโดดยิงน่าจะได้อยู่กระโดดยิงเมื่อกี้
เออกระโดดยิงก็ได้ดู แล้วกูไม่โดนเคบอลแล้วไอ้สัส ไปวิ่งไอ้ยานี่ไง
ไอ้เหี้ยเคมอไอ้สัตว์
มาแท่นแล้วไป มาแท่นแล้ว เดี๋ยวมามุมบันไดฮะ
แท่นมันเจ็บ
ไอ้โดนโดน
โอ้โห ใครตายเหี้ยใครตาย โอ้ยไม่ได้แล้วโอ้แม่งไม่แตกอ่ะอยู่แค่อ่ะ
ไอ้อัดตัว
อะไรอะไรอยู่ยาวอะไร
เฮ้ยติดไอ้สัตว์
อะไรอยู่ยาวเนี่ยอะไร
โอ้ยเหี้ยพกบอมก็มาไอ้สัตว์เอ้ย
ไอ้เหี้ยพกบอมเริ่มมาแล้วไอ้สัตว์ของเกียร์เริ่มมาเนี่ย
โอ้เกียร์นะ
นี่ไงโง่ไอ้สัตว์
Headshot.
อีบนตัวนึง
ทำไว้เพราะมันเหลือเยอะกว่า
ดีบักดีบัก
สามแยกตัวหนึ่งอ่ะ บนก็เยอะ
สีไฟไม่มีนะอยู่บน
จะมีแค่มองแล้ว
เอาอ่ะ
โดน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 
โอ้
ตัวท้ายเฮียอยู่ไหนวางวางเอวะวาง
ไม่น่า
ในบีแน่เลย
เอ เล่นเอเล่นเอ เออ
Red team
เฮ้ยสัตว์ให้เพื่อน
ควายควาย
win.
ดูให้เฮีย
โอ้ยเฮียคนลาวเลยเฮีย
อะไรอ่ะ
เฮ้ยมันมันที่อะไรวะเมื่อกี้ลืมดูอ่ะ ไอไอลุงลุงเฮียเนี่ยมันอยู่ที่อะไรอ่ะ
ติดลบอยู่อะ
ไอ้กา
โอ้ยสัตว์เอายังด่ากูอีกเย็ดแม่
หนูขอโทษนะคะ
หนูขอโทษค่ะ
ไอ้กาแพ้กู
กูอ่อนให้ไอสัตว์เย็ดแม่
วอนให้สัตว์
ทีมกูชนะว่ะ
ชนะ
คีแม่งลอกว่ะชนะดิฟุกโธ่
ด่าเลยอ่ะเดี๋ยวกูจัดให้
เอ้ยไม่ต้องด่าหรอกปล่อยแม่งไอ้เหี้ย มันคุยขี้เหี้ยโคตรนิ่มเลย
นิ่มโคตรเลยสัตว์
บอกมันกดดิบอกมันกดดิ
กดเหี้ยสลับไปเลย
คือหนูไปแล้วไม่อยากดัง
ยังไม่ได้สลับเลย
มึงดังแล้วล่ะเย็นแม่กูอาดไอ้สัตว์
เตะได้สัตว์
อุ้ยเตะ
โอ้ยโอ้ยเตะเตะเลยเย็นแม่
เตะด้วยเพื่อน
บอกแล้วอย่าไปชนะเขาไอ้เหี้ยเขา
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ผมบอกแล้ว
โอเคครับคลิปนี้เจอกัน
ห้องอะไรนะ
ดูคลิปวิดีโอจบแล้วอย่าเพิ่งกดปิดไปนะครับผมอย่าลืมมากดไลค์กดแชร์ให้วิดีโอนี้ก่อนนะครับผมแล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามนะครับอย่าลืมมากดติดตามด้วยนะครับผม แล้วก็พอกดติดตามเสร็จแล้วจะมีรูประฆังขึ้นมานะครับกดรูประฆังด้วยไม่งั้นมันจะไม่แจ้งเตือนนะ พอกดแชร์กดติดตามเสร็จแล้วนะครับผมก็ สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับว่าวิดีโอนี้เป็นยังไงความคิดเห็นอย่างไรนะครับมาพูดคุยกันได้ส่วนใครที่ต้องการข้อมูลต่างๆในกับวิดีโอหรือช่องของผมสามารถดูได้ที่นี่เลยครับ description ด้านล่างนี่เลยครับมีบอกหมดทุกอย่างเลยโอเคครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับผม